ฟังจนจำลายเบสได้โดยที่แบบท่องมันออกมาโดยยังไม่ต้องเล่นก็ได้นะคะ คือจริงๆอ่ะในแต่ละเพลงโครงสร้างมันไม่ได้แบบวุ่นวายกันขนาดนั้น มันจะมีแบบโครงสร้างที่มันค่อนข้างคล้ายกันอยู่
ไม่ยากแต่ว่าแบบใช้ได้จริงผมบอกเลย
Music Arms.
สวัสดีครับ ผมอดิฟนะครับผมแล้ววันนี้ผมอยู่กับพี่เอิร์ธ Duraearth นั่นเองนะครับผม
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
<laughs> เพื่อนๆอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาพี่เอิร์ธกันมาบ้างนะครับ จากการที่พี่เอิร์ธเนี่ยเป็นมือเบส backup ของพี่สิงโตมาก่อนนะครับผมรวมถึงแบบพี่ซินวี่ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอเค วันนี้พี่เอิร์ธก็เลยจะมาแชร์เทคนิคนะครับว่าทำยังไงนะครับเป็นเทคนิคส่วนตัวถึงได้แบบแกะเพลงเล่นโชว์ในแต่ละโชว์ได้อย่าง smooth นะครับผม
ได้ค่ะ ก็เรียกว่าแชร์แล้วกันเนาะ เพราะเราเอาเทคนิคที่เราใช้แกะเพลงแบบไวๆเป็นประจำอะไรอย่างนี้แล้วกัน เพราะว่าเวลาเราได้ list เพลงมาจากคนนั้นคนนี้อะไรเงี้ย มันจะต้องมันเพลงมันจะเยอะมาก แล้วยิ่งความเป็น
ครับ
backup อะเราจะต้องแกะให้มันถูกที่สุด
อืม
เรามันจะไม่เหมือน feel แบบไปเล่นร้านที่เราก็จะแบบแจมได้ไถได้อะไรเงี้ย
ครับ
แต่ถ้าเป็น backup มันจะต้องแกะค่อนข้างแบบละเอียดนิดนึง แต่เราอะทฤษฎีเราพอรู้บ้างค่ะ เรามีสเกลนิดๆหน่อยๆ แต่ว่าเราก็บอกเลยว่าเราไม่เซียนเท่ากับคนที่เขาแบบเรียนมา
คนที่แบบจบดนตรีโดยตรงอะไรอย่างเงี้ยนะพี่
ใน เอออะไรอย่างเงี้ยคือเราเออเราไม่ได้จบสายนั้นมา เพราะงั้นเราก็จะมี <laughs> ตอนที่เราหัดเบสเราก็จะมีวิธีมวยวัดของเรา <laughs> อะไรอย่างนี้นะคะอ่ะเทคนิคแรกละกันสำหรับเทคนิคแรกเน้นว่าฟังให้เยอะค่ะ
อืม อืม
ฟังเพลงนั้นน่ะที่มันต้องแกะเราว่าขั้นต่ำต้องมีเกินแบบห้าสิบรอบฟังจนจำลายเบสได้โดยที่แบบท่องมันออกมาโดยยังไม่ต้องเล่นก็ได้นะคะ
อืม
ฟังอย่างเดียวฟังจนมันแบบมันซึมเข้าไปใน cerebrum ส่วนลึกของเรานะคะ
เหมือนเอาง่ายๆว่าแบบทำความสนิทกับเพลงที่เราต้องเล่นให้ได้มากที่สุด
เออเออเออ ใช่ เพราะตอนแรกเรายังไม่สนิทกัน เราต้องทำความรู้จักกันก่อน คือพอข้อดีของการที่เราฟังเยอะอ่ะ
ครับผม
มันจะมันจะออกมาเองเลยนะ ฟังแล้วมันก็ซึมเข้าไปว่าอ่ะมัน groove อย่างนี้ เล่นอย่างนี้อ่ะสมมุติเรายกตัวอย่างง่ายอย่างเพลง Treasure ก็ได้อ่ะ
ครับ
Treasure เราก็จะมีในหัวเลย เพราะว่าเราฟังเยอะแล้วก็แบบมันจะร้องเบสมันก็จะฮัมอย่างเงี้ยแต่ละปั๊บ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 ตะตึกตึกตึงตะตะตึกตึกตึงตะตึกตึกตึงตึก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 ตึงตะอ่ะ
อืม
ก็คือมันอยู่ในหัวเสร็จแล้วเราแค่เอามาหาโน้ตบนบอร์ดบน fingerboard นี้ให้มันเจอ มันก็จะช่วยให้เราแบบแกะเพลงง่ายขึ้น แบบเราจะหาอะไรเจอง่ายขึ้น
ครับผมเหมือนเวลาฟังมันก็จะแบบจำพวกส่วนหรือว่า
อะไรประมาณนี้
rhythm ของเพลงอะไรเงี้ยได้โดยที่แบบสามารถร้องออกมาได้เลยอะไรเงี้ย
อ่าใช่ใช่ ใช่อะไรแบบนั้นประมาณนี้
แล้วอย่างพวกโน้ตอะไรเงี้ยเราอาจจะค่อยๆมา
เออแล้วก็มาหาเอาหาเอา
ให้มัน คำหาให้มันละเอียดขึ้นได้
เออ มันมันก็เป็นเรื่องของที่เขาเรียกกันว่า ear training นั่นแหละค่ะ แล้วพอเราแกะแบบนี้ไปบ่อยๆอ่ะเราจะเริ่มเราจะเริ่มหาเจอว่า คือจริงๆอ่ะในแต่ละเพลงโครงสร้างมันไม่ได้แบบวุ่นวายกันขนาดนั้น มันจะมีแบบโครงสร้างที่มันค่อนข้างคล้ายกันอยู่ มันจะมีอะไรที่มันแบบ connect เชื่อมกันอยู่ แล้วเดี๋ยวสักพักหนึ่งอ่ะเราจะเริ่มจับจุดได้เองว่า อ๋อ มันคล้ายกับไอ้เพลงนี้เลย มันเรียงแบบนี้เหมือนกันเลยแต่มันแค่คนละคอร์ดคนละคีย์กันเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยนิ้วเราก็คือแค่ไปตามสิ่งที่เราท่อง
อ่า
แค่นั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเคครับผมไปต่อกันที่เทคนิคที่สองเลยดีกว่าครับพี่
ส่วนเทคนิคที่สองจริงๆมันก็จะเหมือนต่อจากไอเทคนิคการฟังเมื่อกี้นั่นแหละค่ะเป็นการหาโน้ตแรกของเพลงนั้นให้เจอก่อน
อ
ตัวแรกืถ้าเราเจอโน้ตแรกแล้วอะโน้ตต่อไปให้เราฟังแล้วลองจินตนาการว่ามันคือเสียงสูงหรือต่ำถ้ามันสูงสมมุติว่าเพลงนี้เราหาโน้ตเจอที่ตัว
ม
A ปั๊บแล้วโน้ตต่อไปมันสูงหรือมันต่ำเราก็ถอยตามหาตามโน้ตแต่คือมันมันแน่นอนพอเราไม่รู้ทฤษฎีอะการแกะแบบนี้มันใช้เวลาแล้วต้องใช้ความอดทนสูงมากๆนะคะใจเย็นๆกับมัน
อืม
<laughs> ค่อยๆฟังคือเราอะใช้วิธีอย่างเงี้ยแล้วเราก็แบบกด stop โน้ตนี้แล้วก็เราก็จึ้งสมมติเราได้ยินเสียงจึ้งเราก็จะร้องตามจึ้งเราก็จะหาจึ้งอยู่ไหนจึ้งจึ้งเราหาไปจนกว่าจะเจอไอ้จึ้งนั้นเราก็จำว่าอยู่ตรงไหนของอุ้ยขอโทษ <laughs> จำว่ามันอยู่ตรงไหนของ fingerboard อะไรเงี้ยคือเราอ่ะจะถนัดการจำเป็นภาพ
อ่าครับผม อืม
ภาพที่อยู่บนเนี้ยว่าแบบนิ้วเราจะต้องอยู่ที่ fret ที่เท่าไรอะไรเงี้ยข้อเสียของเราเลยนะอันนี้ จริงๆก็อย่าทำตามเลยนะคะ <laughs> เรียกว่าแชร์แล้วกันถ้าเอาแบบเร็วๆอะไรเงี้ยอย่างสมมุติว่าเราจะแกะเพลงเปิมของบูรมาอะไรเงี้ยนะคะเราลายเบสมันก็จะมาประมาณแบบดึมตึมดึมดึม เราก็ดึมดึมและใช่ไหมดึมดึมแรกอยู่ไหน อ่ะเนี่ยดึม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 เพราะว่าเมื่อกี้เราดึมดึมดึมนี่สูงกว่าดึมนี่ <laughs> พูดทำอะไรอยู่เนี่ย
ใช่ครับ <laughs> เฮ้ยแต่แต่ผมว่าผม
คือ
get นะคือเหมือนเหมือนสมมุติว่าคือเราเราจับไอ้ที่มันถูกต้องอ่ะ
บิดอ่ะเข้าใจใช่ไหม เออพอเราเจอโน้ตแรกปุ๊บดึม
แต่คือตัวแรกมันต้องถูกใช่ไหมพี่
โน้ตแรกหาหาโน้ตแรกก็เจอใช้เวลากับโน้ตแรกนิดนึงเปิดเพลงมาปุ๊บได้ยินเบสตัวแรกกดกดหยุดเลยท่องโน้ตนั้นจำ
<laughs> ใช่ครับ
pitch นั้นเอาไว้นะคะดึมดึมดึมอ่ะฉันเจอ G มัน G อยู่นี้กด play เพลงต่อไปดึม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 ฟังแล้วเราจำได้แล้ว
ครับ
มันร้องว่าดึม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 แล้วไปดึมนี่คือดึมนี่สูงกว่าเออเพราะงั้น
สูงกว่าดึมนี่คือมันสูงกว่า
เรา โน้ตที่สูงกว่าแปลว่าเราก็ต้องเถิบมาอ่ะดึม
ต้องอยู่ข้างใน
ใช่หรือเปล่าอ่ะดึมดึมอ่ะโอเคเจอแล้วดึมดึมดึมต่ำใช่ไหมคะโน้ตมันต่ำลงก็ อ่ะอันนี้ไม่ใช่อ่ะตึมตึม อ่ะเจอแล้วอืมมันก็อยู่แถวแถวนี้อ่ะเราได้แล้วแต่ถ้ารู้สึกว่าอ่ะมันเล่นยากเกินไปเราก็แค่หา
เรียบร้อย
position ให้มันใหม่ตรงไหนที่เรารู้สึกว่ามันยากมันกลับมายากเราก็เดาว่าน่าจะเป็นอันนี้เพราะว่ามันต้องแบบปึมปึ๊บปึมปึมถ้างั้นตัวนี้คือโน้ต B flat ใช่ไหมคะ B flat อยู่ตรงไหนในละแวกนี้อีกไหมก็เราก็จะรู้แล้วว่ามันมีตรงนี้ด้วยแล้วก็แค่สลับ
อืม
position ให้มันเป็นตึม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 ชีวิตง่ายขึ้นเยอะเราก็เนี่ยเราคือเราใช้วิธีอย่างเงี้ยในการแกะเพลงคือเราจะแบบนั่งหา position ที่มันสบายกับนิ้วเราที่สุดไปพร้อมๆกับการหาเสียง ของมันให้เจอ
อืม
อันนี้ก็เป็นเทคนิคที่สองที่เราใช้บ่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผมก็คือหลักๆก็คือหาโน้ตแรกให้เจอที่มันถูก
เออ
ที่มันถูกต้องจริงๆทีนี้ก็ฟังดูว่าโน้ตต่อมาเนี่ยมันสูงกว่าหรือต่ำกว่าและโดยธรรมชาติของเบสเนี่ยถ้าโน้ตที่มันสูงก็คือต้องขึ้นมาข้างใน
ใช่ อืม อ่าใช่
โน้ตต่ำก็ต้องถอยไป
ก็เป็นปกติ
โอเคพี่เทคนิคที่สามกันเลยดีกว่า
<laughs> เทคนิคที่สามเนี่ย <laughs> บอกเลยว่า
<laughs>
<laughs> ขำนำมาเลย <laughs> ก็ถ้ามันไม่ได้จริงๆนะคะ <laughs> เราก็ไม่รู้อะไรทฤษฎีสกงสเกลอาจจะยังไม่คุ้นชินกับมันมาก YouTube มีนะคะ
อ่า
มันจะมีบางคนที่เขาใจดีแกะให้เราเรียบร้อยแล้ว มี tab เบส
อ่า
มี cover มีอะไรให้ดู เราไปดูเขาเล่น
แต่ผมว่ามันช่วยได้จริงๆนะพี่
มันเร็วขึ้นเยอะเลยค่ะ
<laughs> ใช่ครับ
ชีวิตง่ายเลยแบบเราก็จะแบบขอบคุณครับพี่อุตส่าห์แกะมาเขียน tab ให้ด้วยขอบคุณครับ
หรือว่าถ้าแบบไม่มี tab ก็แบบเดี๋ยวนี้ YouTube มี slow นะพี่
อ่าเออใช่
เราแค่หาคน cover แล้วเราก็
ถูกปรับ speed จริงๆอ่ะอ่ะเขาอาจจะไม่มีใคร cover แต่เราก็คือเปิดเพลงบน YouTube แล้วเราก็ slow แล้วเราก็อยู่กับมันอะไปเรื่อยๆเรื่อยๆคือมันเทคโนโลยีมันทำให้ชีวิตเราง่ายขึ้นนะคะ
ใช่ครับผม
<laughs> เพราะงั้นเราบางทีบางทีเราแบบแกะไม่ทันแกะไม่ทันแบบหูก็ไปหมดแล้วอะไรเงี้ย <laughs> แบบสติแตกไปแล้วเพราะงั้นเราก็จะแบบเปิด YouTube ดูเอาแล้วก็อ๋อเขาเล่นประมาณนี้คือเราอาจจะไม่ได้แบบเออแกะตามสิ่งที่เขาคือแต่ละคนอะเวลาถ้าเราไปดูใน YouTube บ่อยๆอะแต่ละคนมันจะเล่นไม่เหมือนกันซะทีเดียวแต่มันจะมีความคล้ายๆกันอยู่เอามา
ครับ
adapt ที่เรารู้สึกถนัด
อืม
แล้วมันใช่สำหรับเรา คือการเล่นดนตรีมันเป็นงานศิลปะอย่างหนึ่งนะคะ เราสามารถแบบครีเอทีฟกับมันได้ เราแบบ เอ้ย เราเล่นอย่างนี้แล้ว feel มันได้กว่าเรา แต่ก็อย่าให้มันเป็นหลุดจากเพลง หรือว่าทำให้มันกลายเป็นว่านำคนอื่นไปอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เราต้องอย่าลืมว่าเราคือมือเบส เราต้องอยู่กับวง เราต้องเป็นตัว support ให้กับทุกคนเพื่อนๆในวง เพราะงั้น ฟังให้เยอะ จับจุดให้ได้ ดูว่าเราอยู่ตรงไหนแล้วมันโอเค เราหาโน้ตนั้นหา groove หาจังหวะหยุดสั้นยาวให้เจอ เราก็จะเป็นมือเบสที่ ประสบความสำเร็จ
<laughs> สุดยอดครับผม ก็คือหาแบบ position ที่เราถนัดหาสไตล์การเล่นที่เราถนัดอะไรแบบนี้
อืม ใช่
ผมก็สามเทคนิคที่พี่เอิร์ธแนะนำมานะครับผมมองว่าเป็นเทคนิคที่แบบไม่ได้แบบว่ายากมากแต่ว่าคือมัน
มันไม่ยากแต่ใช้ความอดทน
<laughs> คือมันแต่คือมันคือความจริงมากๆนะครับที่แบบคนที่เราแบบแกะเพลงแกะเพลงแล้วแบบไม่ได้สักทีอะไรเงี้ยก็ลองนำสามเทคนิคที่พี่เอิร์ธนำมาแนะนำวันนี้นะครับไม่ยากแต่ว่าแบบใช้ได้จริงผมบอกเลย
อืม แต่ว่า รู้สเกลดีที่สุดค่ะ <laughs> คือมันไม่ต้องรู้เยอะ เรารู้แค่ major scale อ่ะ มันสามารถพลิกไปทำนู่นทำนี่ได้ คือพอเราเรียงสเกลทำฟอร์มนิ้ว มีฟอร์มนิ้วในแต่ละ ช่องให้มันชัดเจนอ่ะ
ครับ
ตอนที่มันแกะเพลงมันก็จะแค่แบบ อ๋อ แถวแถวนี้มั้ง มันจะขยับนิ้วไปไม่ไกลหรอกค่ะ เพลงมันอยู่ในคีย์นั้น มันมีแค่สิบสองโน้ตเท่านั้นเองมันไม่เยอะค่ะ
อืม
Music Arms.
โอเคผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ สาม เทคนิคในการแกะเพลงสำหรับคนที่แบบไม่ได้รู้ทฤษฎีดนตรีมากมาย หรือว่าไม่ได้จบสายดนตรีมาโดยตรงเลยนะครับผมวันนี้ก็พี่เอิร์ธก็มาแชร์นะครับเป็นเทคนิคง่ายๆครับผมขอบคุณพี่เอิร์ธมากๆนะครับผมที่มาแชร์เทคนิคให้กับเพื่อนๆชาว
อืม <laughs>
Music Arm ของเรานะครับสุดท้ายนี้นะครับผมถ้าเพื่อนๆอยากจะดูคอนเทนต์อะไรแบบนี้อีกนะครับหรือว่าจะดูการรีวิวสินค้าตัวไหนสามารถคอมเมนต์มาได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับวันนี้ก็ผมกับพี่เอิร์ธก็ต้องลากันไปก่อนนะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันไว้ด้วยนะครับแต่ก่อนจากการผมให้พี่เอิร์ธฝากผลงานนิดนึงดีกว่าครับพี่
สำหรับใครที่ <laughs> อยากติดตามหรือไม่อยากติดตามก็ไม่เป็นไรนะคะ <laughs> ก็มา follow กันได้ค่ะที่ Instagram YouTube แล้วก็ TikTok นะคะ ใช้ชื่อว่า Duraearth ทั้ง สาม ช่องทางเลย D U R A E A R T H นะคะ ซึ่งก็อาจจะมีคอนเทนต์ที่มันไม่มีประโยชน์อะไรกับชีวิตนะคะ แต่ถ้าอยากดูก็ลองติดตามได้ค่ะ
ครับผมก็ฝากเพื่อนๆเข้าไปกด follow กดติดตามพี่เอิร์ธกันนะครับผมวันนี้ผมกับพี่เอิร์ธก็ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
Music
สวัสดีครับ
Arms.